สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์ค่ะ มาแล้วจ้าเมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูผัดกระเพราลูกชิ้นปลาหมูสับนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ ก็เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมีหมูสับสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมปั่นนะคะ สมพรใช้พริกแห้งนะคะนำมาปั่นรวมกับกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นใบกระเพรา นี่เลยจ้า วัตถุดิบครบแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลย ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป สมพรใช้น้ำมันพืชนะคะ ตามด้วยพริกแกงผัดกระเพรา พริกกับกระเทียมนะคะนำมาตำหรือจะนำมาปั่นก็ได้นะคะ วันนี้สมพรปั่นเอา เราก็จะมาผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ สมพรใช้พริกแห้งนะคะงวดนี้ พริกแห้งนะคะจะมีความหอมมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เจียวพริกแกงให้หอมนะคะ ฉุนมากเลย นี่นะคะพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นทีหลัง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกัน อันนี้เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปได้แล้ว ลูกชิ้นก็จะมีความสุกอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ทีหลัง ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นอันนี้นะคะก็เป็นลูกชิ้นปลา สมพรก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เมนูผัดกะเพราก็เป็นเมนูที่ครัวสมพรนะคะทำกินเป็นประจำเลย ส่วนมากก็จะเป็นเมนูเผ็ดๆนะคะ ปรุงรสนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เราก็ใส่ไป แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส นี่ใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน เมนูผัดกะเพราก็จะมีเครื่องปรุงแค่นี้นะคะ เสียงสมพรก็อาจจะแหบไปบ้าง รู้สึกแสบๆคอ น้ำมูกไหลด้วย เติมน้ำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หมูสุก ลูกชิ้นสุก เราก็ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลทราย นี่นะคะ เราก็ผัดให้แห้งประมาณนี้ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ เมนูผัดกระเพรา ลูกชิ้นปลาหมูสับ นี่เลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สีสันน่าทานมากเลย น่าทานนะคะเพื่อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอร่อย ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานดูกันนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องสมพร เมธีสกุลกาญจน์จ้า ก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ